เป็นห่วงดอกชัว ชัวอยู่แล้วหัวเนี่ยชัวอยู่แล้วสี่สองเลยชัว จังไหนก็ถือสองมันได้เม็ดเดียวเท่านั้นเด้องวดเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเบิ้งดีๆ เอฟ ซี เอ้ยเบิ้งดีๆเด้อ มันได้เฮ็ดได้ซ้ำนี่เลขร้อยตัวเนี่ยมันได้มีซ้ำเนี่ยที่สองที่สองตัวเนี่ย
โอ้สี่สอง
แม่น ไม่จับหมดละครูว่ามีตัวที่ตัดไปได้
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ได้วิธีสอง
ไปใส่บ่รอด
เออไปบ่รอดหรอกงวดเนี่ย
ตัวเนี่ย
แม่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อไสวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตามสัญญา
มาตามสัญญา
ตามบรรทัดตามเวลา
นัดไว้
ตามมือตามวัน
มือทายทำอยู่ตอนนี้คือวันที่หก
แม่น
ครับ
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แม่น
เพราะว่าพ่อไสวนัดไว้ วันที่หกเด้อจะจับคู่ให้
แม่น
เราควายแท้บ่ให้แห้งได้ไหมน้อง
มือนั่นให้ เอาคือบอกเสียงคอยแต่มือนี่
ว่าบ่คอยดอก
เบิดแห้ง
โอ้
ฮะ
ว่าสิละ
บ่คอยดอก
เบิดแห้งดิ
ว่าเหมือนแหละ
ฮะจะเบิ่งกำเบิ่ง เออ
โอ้
ว่ามันไม่ใจไม่ใจบุกขึ้นอย่างไม่ใจ
เออ
เออบุกคือเขาเมียงเนาะ
อ่า
ฝันแม่นอะไรแล้วอ่ะ
มันแมน
เออ
มัน
ปล่อยว่าได้ฝันเราไปอ่ะเรียกสูตรเนาะ
เลขสูตร
ไปยังไงเอามองไหมอ่ะ
มา
บอกไม่ก็ถือเข้าละ
ฮะ
บ่ได้ถ่ายมุมเก่าได้
อืม
เอิ้นเรามาทางนี้มันเย็นแน่ไกลถนนพร้อม
อืม
อยู่อยู่หม่องหันมันไกลถนนเสียงรถ
เปิดปัดเปิดปัดเนาะ
ย้ายมาหม่องใหม่นี่ ห้างหงเฮงหม่องนี้ดีนะ
เออ
มันสิเป็นจังได
มันจะเป็นยังไงวะที
เอาเอา
มันจะมานบ่
ย้ายหม่องใหม่ย้ายหม่องใหม่มันสิหมานบ่
จังวะ
อะ
ฮะ
เอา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 คาเดียวไปเหรอล่างอ่ะ
ฮะ
ว้ายก็จะโหดแท้โหดโพดขาเดียวนั่น
เม็ดเดียวปะ
คลิปก่อนนั่นมาตามตั้งแต่
ต้นนี้
ต้นวิกเนาะ
ต้นมือนะ
ให้ไปเลข เลขหลักไปแปดกับสองเนาะ
แม่
แปดกับสอง แต่ว่าพระท่านได้จับคู่ให้เอามือนี้มือนัดว่าวันที่หกที่จับคู่ให้แล้วก็สิปล่อยให้เบิดเลย
แม่
ปล่อยให้ครบเลยแม่นบ่ครับ
แม่แม่
อ่าเตรียมเขียนเฮา
บ่ฮู้แล้วว่ามื้อนั้นเราให้แปดกับสองบ่ทันฮู้หลักเด้
บ่ท่านได้ฮู้เดี๋ยว
หลัก
สิเขียนก่อน
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็บ่ฮู้แม่นบ่
แม่
อืม
เอาเลยเอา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 
ฮะ
เอาเม็ดเดียวดิ
บ่
เอาตามสูตรแล้วมันมีตัว
มันหลายเม็ดด้วย
เอาบน
อยู่แล้วล่ะ
มันเป็นหลายเม็ดด้วยแหละ
บนสามตัว
เอา
ข้างล่าง สัก สองหาง
สองหางสามหางดิ
สองหางสามหางนั่นละ
เอาเอาเอา
กันไว้แน่
ทำไปสามตัวเนาะ
จะค่อยเน้นเน้นเอาให้เพิ่น
ทำไปสองตัวเนาะ
เอา
อืม
ให้เขียนว่าในตัววิ่งก่อนบ่
อืม
อันสิแยกบนล่างบ่
อืม
แยกแล้วเนาะบ่
พี่
เที่ยวนี้สิแยก
เอาแบบเขามันมันหลายบทมัน
หันมาพี่เจ้าไม่ต้องไปหันมาพุ่น
มันมันปวดหัว
อืม
เอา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 บนเนาะ เอาบนสามตัวเนาะ
นะ บนอ๋อ
ศูนย์เก้าสองเอา
บน
ศูนย์เก้าสองคือเลขหลักบ่
จับคู่ให้เลยบ่นี่
จับคู่แล้วนี่เลขหลักคือวิ่งเก้าเอา
เอาเอาเอาตัววิ่งก่อนเอา
โอ้โห
วิ่งเก้าก็แปดเอา
เอาวิ่ง
วิ่งเก้าก็แปด
บนวิ่งเก้ากับแปด
อ่าที่เขียน
แม่นเก้าก็แปดเป็นไปที่เก้าเนาะ
วิ่งเก้ากับแปด
โอ้ตัวมัน
อ่าพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ
เก้าก็แปด แปดก็
เก้ากับแปด
แม่น
เก้ากับแปดวิ่ง
มันมามันมาตรงนั้นดิ
บน เอาเขียนแล้ว
สามตัว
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 ศูนย์เก้าสอง
นั่นมันจะย้อนหลังตี
หืม
หกเก้าสอง
ใช่ว่าเจ้าศูนย์ศูนย์สองเก้าโยนลงน้ำแล้ว
เดี๋ยวโยนยังไงเนาะงวดนี้มันบ่คืองวดบ่หันเด้
ฮะ
งวดนี้บ่คืองวดบ่หันเด้
ฮะ เจ้
ใช่ว่าศูนย์เก้าสองโยนลงน้ำแม่น้ำมูลแล้ว
นี่หยัง กล้องทางคุณ
โอ้มันบ่คือกัน
ผมจะเขียนไปทางนี้
ฮะ
บ่คือกัน
ฮะ สามตัวหยังก็
ศูนย์เก้าสอง
อ่ะเขียนเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเราว่าจังได
เอาบ่หันโยนเขาลงน้ำอยู่งวดนี้บ่ได้โยน
อ่างวดนี้มันมาเข้าสูตรเรา
เนี่ย
มันมาเข้าสู่ที่งวดเนี่ย
ให้ตัวใดก็
ศูนย์เก้าสอง
งวดก่อนเราโยนลงน้ำเพราะว่ามันในสูตรเราบ่มี
ไอ้สูตรนี้เด้
เอองวดนี้มันมีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เออด่ะ
แหม่
เออน่ะ
แมนแมนถูกต้อง
เก้าศูนย์สองหรือเก้าไอ้ศูนย์เก้าสองนี่
เอาตัวใดขึ้นก็
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองเนาะ
แมน
มา เอา มันได้ตามนี้เด้สูตรเราอ่ะ
เออ เออศูนย์เก้าสองเนาะ
โยนน้ำบ่จมตัวสนะ
บ่เหลือจมนั่นเลย
งวดนี้บ่โยนเราอ่ะ
โอ
โยนบ่ได้แล้ว
้
แล้วก็
เราไปงมกลับคืนมาแล้ว
แมน
เจ้าใส่แหหยังงมขึ้นมานี่
เออ
ฮะใส่แหที่แหหางมขึ้นมา
หกหกเก้าสอง
แล้วก็หกเก้าสอง
แมน
มีจักหาง
สองหางเสร็จละแต่ว่าสองตัวที่ให้แปดสองตัวนึง
สองหาง
หกเก้าสอง
แมน
หกเก้าสอง
มาเก่าวันเนี่ยเอาไปตามนั้นเออ
มักเก้า
มักเก้า
วงกลมเก้า
ถ้าสองตัวได้ป่ะน่ะบนน่ะ
เก้าสองก็วันนั่นแหละเก้าสองก็วัน แปดสอง
ฮะ
เก้าสองก็แปดสองเหรอ
เก้าสองแปด
โอ้น้อยบ่
เอาจะจะไปนั่นไงตัวเออ
เก้าสองแปดสอง
เออ คนตัว
เอา
เออ
อืม
เด่นที่
เนี่ยเอาพี่กามองให้มันเขียนได้พอดี
ถูกต้องแล้ว
เด่นเก้ามันบ่
เต็มกระดาษเลยสิ
เออเด่นเก่าแล้วเด่นเก่าเด้อ
เอา
อืม
เด่นเก้าตีวิ่งบนน่ะ
มาแน่นอนละ
อันนี้ข้างล่าง
วงกลมแดงๆเลยเนาะ
อันนี้ข้างล่าง
เออวัตถุเหล็กวัตถุเหล็กดับเด้อ
ฮะ
บ่สนเลขดับ
แม่น มึงดับเข้าไป แต่ว่ามันดับสามเลย
เอา
แต่บอกมึงต้องเห็นเหล็กเลยบอกมึงดับกูกู
เอาบัดนี้ ล่าง
ล่างเอา วิ่ง
ล่างเป็นหยัง
สี่เนาะ
วิ่ง สี่ตัวเดียว
สี่เม็ดเดียวเนาะดีกว่าเนาะ
สี่ตัวเดียวเลยวิ่งล่างอ่ะ
แม่ไม่เดียววันเดียว
เอามา
ไอ้ตัวเดียว ไอ้ตัวเดียว
หืม
ไอ้ตัวเดียว
เอาให้ตัวเดียวเลยวิ่ง
สี่
แม่น
วิ่งล่างสี่
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ตัวเดียว
จับคู่
จับคู่สี่สองเม็ดเดียวเนาะ เอากันนี่บ่
กันน้ำแหน่
สี่สองกับหยังกันจะไปจะขังไง
สี่สองเอา
สี่สองกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
อืมเดี๋ยวสิบอกเขียนก่อนเขียนสี่สองก่อน
สี่สอง
ที่กันจากหาง
สิกัน
สี่สอง ข้างล่างวิ่งสี่เม็ดเดียว
สี่สองกับหยัง
สี่สองกับสี่หนึ่ง
ซ้ำนั่น
แม่น สี่เป็นที่สองเท่านั้นเอา
เอาเลยนะ
เขียนไปโหลดแน่นอน
เอาเขียนแล้วเขียนแล้วมา
เออ
ตัวเดียวตัวเดียวโคโรนี่ไหม
ฮะ
สี่สองเนี่ย
เราอยากเอาตัวเดียวโคโลบนนะ
เออ
เดี๋ยวตัวเดียวเท่านี้แล้วฮะ
เอาค่อยวงกลมให้เพื่อนเนาะ
เสียวตัวเดียวสี่สองไอ้สี่สี่สองตัว
เออ
เอาที่หนึ่งกันกันกันขาดทุนเนาะ
เดียวโคโลเลย
โอ้กันไว้
กันขาดทุน
เออตอนนั้นละ
ห้ามมันหลุดห้ามหลุดเต็มเนาะ
แมน
สี่สองสี่หนึ่ง
แมนมีที่ที่สองตัวเดียวว่าต้องกลับหรอก
หืม
โอ้
กลับถือว่าผิดว่า
อ๋อถ้ากลับถือว่าผิด
ตัวเดียวโคโลเลย
วงกลมให้แดงๆสามตัววงกลมตัวไหน
แมน
ศูนย์เก้าสองบ่
ตามตัว ศูนย์เก้าสองตัว
อืม
ตัวมากหลายอ่ะงวดอ่ะ
ตัวมักแห้งเด้โอ้บางหันขึ้นบางหันคือจับมันเขาโยนลงน้ำเหรอ
<laughs> ว่าโยนลงน้ำ มันว่าเข้ากันดิ
ฮะ
มันว่าเข้ากัน
บางหันคือจับโยนลงน้ำ
วันนี้มีสองวันเนี่ยแต่ว่าประเด็นสองดอก
แม่นบ่
แหม
อ้าว
เอา
บ่มีสองเจ้าบ่ได้กินดอกงวด
แล้ว
ฮะ
เนี่ย
แล้ว
บ่มีสองบ่ได้กิน
บ่อันนี้ขอบ่บ่ได้เล่นสองก็จริงอยู่แต่ขอจับคู่ให้
เขียนหมดครบทุกกระบวนการแล้ว
อืม
เออมีเท่านี้แล้ว
หืม
อ่า
เฮ็ดแล้วเฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแล้วที่ถ่วนแล้ว
แม่น
ครบสิบสามสูตรแล้ว
แม่นตามจริงไอ้ที่สองตัวเดียว
อืม
อืม สี่สองบ่ต้องกลับ
บ่ต้องครับกันที่หนึ่งไว้
โอ้ยพี่น้องก็กลับนำแน่เด้อห้ามมันออกตัวกลับ
ก็แล้วแต่
เดี๋ยว ขึ้นแต้มลดแต้มอีกบ่ คือจังอันสามเจ็ดออกสามหกเด้
เออ
เออก็ว่าแต่ละเจ้า
อันนี้มันสี่สองมันจะเป็นสี่สามบ่หรือจะเป็น
อืม
หยังอีกบ่
บ่บ่สามบ่ดอกสามอ่ะ
เอา
หืม
สามบ่เอา
บ่
บ่มีสามเลยตัวของเรา
ปัญหาสามารถทั้งปีเด้สามนึง
เอามันก็มีอยู่สามแต่ว่ามันเป็นเลข เลขเลขร้อยไง
ครับ
เอา
เป็นเลขกับของร้อยมันบ่เขานะ
บ่ได้อธิบายยากดอกเพราะว่าเขียนละเอียดแล้ว
อืม
ตามจริงเที่ยวสามนั่นนะบ่เอาดีกว่า
อืม
บ่เอาสามเอาแต่ที่ตัวเดียว
เขียนให้ละเอียดแล้วเด้อพี่น้อง
เออ
ตัววิ่งบนนี่มีเก้ากับแปด
เออ
อ่าเน้นไปที่เก้าวงกลมให้สีแดงๆเนาะสามตัวพ่อไสวจับคู่ให้
แม่
ศูนย์เก้าสองนี่คือตัวเน้น แล้วก็สองตัวก็ตัดออกมาจากนั่นก็เป็นเก้าสอง แล้วก็มีอีกหางหนึ่งก็หกเก้าสอง แต่ว่ามันเป็นยังเขาเป็นแปดสอง
นั่นเด้แปดตัวหนึ่งเด้
เดินตัวเปลี่ยนดิ
เด่นแปดเด้
โอ้มันมันมีตัววิ่งอยู่แปดตัวหนึ่งเนาะ
อืม
เออเจ้าที่ไปใส่
เราจะไปใส่รอด
ไปใส่รอดด้วย
เลยเอา
อืม
เลยเอาแปดมาใส่เป็นแปดสอง
แมนว่าสุดเลขดับ
มีซ้ำนั่น บน
ไม่สุดเลขดับ
ข้างล่างวิ่งสี่จับคู่สี่สองสี่หนึ่งเน้นไปที่สี่สองนะครับ
สี่สองเม็ดเดียวครับผม
อ่ะ
อืม
ครบถ้วนตาม
เอาเลย
ครบถ้วน
ขบวนการ
มีสำนันตัว
ฮะ
มีสำนันตัว
มีซ้ำนี่
อืม
จะไปตัวไหนบ่ได้ไหม เดี๋ยวที่สามก็ไปบ่ได้
สี่สองนี่บ่ต้องกลับบ่ติ
แม่ที่สามไปบ่ได้เดี๋ยวแปดสามก็ไปบ่ได้อีก
อืม
อืม
เอาลงเฮ็ดเบิ่งหมดแล้ว
อืม
ลงทุนหมดแล้วไม่ได้เลขตาย
อืม
มาเดี๋ยวสามน้ำนี้ใจอ่ะ
อืม
บ่มีไปตัวอื่นเลย
ไปบ่ได้ไหม
อืม
ไปเดี๋ยวตัวเดียว
ไปได้สี่สองกับที่หนึ่ง
ที่สองตัวเดียวเสร็จแล้วขวัญมันเอาอ่ะ
โอ้ มั่นใจแห้งงวดนี่
มันว่าแม่นมั่นใจมันมันมีเท่านี้เขาได้เท่านี้
พี่น้องเคยติดตามให้พอสวัยนี่กับพี่ข้อเนาะล่างแล้วนี่
อ่ามีข้อเนี่ยเบิ่ง
เพราะว่าล่างงวดบางหันเราให้สามเจ็ดมันออกสามหก
อืม
งวดนี้เราให้สี่สองเม็ดเดียว
อ๋อ
แม่น
อืมแต่
สิซื้อสามสองสิก็โอ้ก็แล้วแต่มักเนาะ
อืมกับบ่ฮู้ละเนาะ
อันนี้เอาฟังซื่อ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าสามนี่มันเป็นนั่น ก็เลยงามเพื่อกันละบ่ได้มักสามก็มักมันออกไปแล้วไหมมันออกบนล่างไปแล้วถือว่าบ่ออกอีก
อ๋อครับ
คิดว่าคิดว่า
อืม
เนาะ
ก็มีซ้ำนี่เนาะ
โอ้ยก็มี
กับบ่แน่คือกัน
บนล่าง
ซ้ำนี่สิ
บนล่างตัววิ่งให้ครบแยกบนล่างให้เรียบร้อย
แมน มีแน่นอนวัน
แต่ที่สองนี่ ตัวเดียวอยากให้ตัวเดียว
แม่จะให้ตัวเดียว
สี่หนึ่งนี่เป็นสำรองไว้เนาะ
แม่สำรองซื้อ
ครับเอา
ฝืนฝืนฝืน
ฝืน
ฝืน
เจ็ดหนึ่งฝืนให้ซื้อ
ฝืน
ฝืนไหนซื้อ
ฝืนไหนซื้อๆ
โอ้
ห้ามมันออกกันไว้
กันไว้
เอา
แต่มีแต่แท้ละ
สี่เนี่ย
สี่สองเนี่ย
มีแท้
อืม
แม่นสี่สอง
สี่สอง
สองคนอาจจะมาแห้ง
สองมาแหง
อืม
แม่นสองวันเนี่ย ไม่บนก็ล่างมาติดสองแน่นอน
อืม ไม่บนก็ล่าง
แม่น
แต่ว่าวิ่งบนล่างคือให้แปดกับเก้า
เอา รอตัวจับปูเนาะอันนี้มันตัว
เตี้ย
ตัวตัวเด่นเขาคือเด่นคือตัวเด่นอ่ะมันตัวเด่นสอง
โอ้
แต่ข่อยบ่ให้ตัวเด่นข่อยให้ตัวเอาตัวกลับปูเลย
โอ้เป็นเก้าสองเลย
เออมันมัน มันตัวเด่นน่ะมันเด่นที่สุดก็คือสี่นั่นสินะเลขล่างอ่ะ
ครับ ครับ
แม่นว่าล่ะสองตัวสำรองปฏิเด่นสี่กับสองนี่มันก็คือนายเกียรตินะ
ครับ
ครับผม
อืม เอาบ่ได้หลายตัว
เอาโอเคครับผม
แต่บนกับมีแปดกับเก้าทันละ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แต่เพิ่นซื้อแปดเก้ากับมักแปดเก้าก็เอา
เอา
แม่นบ่ ที่มาที่เก้า
ครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาขอบคุณพ่อ
นั่นตัว
ครับผม
ไสวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าโชคดีนะโชคดีครับที่บ่ต้องเป็นห่วงดอกชัว ชัวอยู่แล้วหัวเนี่ยชัวอยู่แล้วสี่สองเลยชัว จังไหนก็ถึก
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม